ในสัปดาห์ที่ 16 ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้าย เป็นเรื่องการทดสอบไคสแควร์นะคะ การทดสอบไคสแควร์ก็เป็นการทดสอบสมมติฐานอย่างหนึ่ง ก็ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ตั้งสมมติฐานเลือกตัวสถิติ หาค่าวิกฤตแล้วก็สรุปผลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทบทวนการสรุปผลนิดนึง เมื่อเช้าที่เราเรียนการทดสอบเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยสัดส่วนแล้วก็ความแปรปรวนนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายเราจะสรุปผลออกมาใช่ไหมคะว่ายอมรับ S0 หรือปฏิเสธ S0 นั้นยอมรับ S0 ก็ให้เข้าใจว่า คือการปฏิเสธ H1 แต่เขาจะพูดนิยมพูดในเทอมของ S0 เป็นหลักนะคะ พอเรายอมรับสมมติฐานตัวไหนเสร็จก็ให้เขียนคำอธิบายเพิ่มเติม แล้วยอมรับ S0 ตรงนี้ก็ยกมาเขียนอธิบายนะคะมิวตรงนี้ก็คือรายได้เฉลี่ย ก็บอกว่าเท่ากับ 4,500 นะคะ ตรงนี้ที่เราทดสอบไปความทนทานเฉลี่ยของด้ายนะคะ สมมติว่าปฏิเสธ S0 ก็คือยอมรับ H1 ใช่ไหมคะ ก็ยกมาอธิบาย เป็นไงคะ ความทนทานเฉลี่ยของด้ายใน H1 ใช้เครื่องหมายน้อยกว่า ก็อธิบายว่าน้อยกว่า ถ้าใช้มากกว่าก็มากกว่านะคะ ถ้าไม่เท่ากับก็ไม่เท่ากับ ตัวนี้เป็นปริมาณนิโคตินเฉลี่ย ปฏิเสธ S0 ก็ยอมรับ H1 อธิบายว่าไงคะ ปริมาณนิโคตินเฉลี่ย ไม่เท่ากับ 20 นะคะ สัดส่วนที่เด็กอยู่ในภาวะอ้วน ปฏิเสธ S0 ยอมรับ H1 นะคะ มากกว่า 15% ความแปรปรวนของปริมาณกรดยูริก สมมติยอมรับ S0 ก็บอกว่าไงคะ เท่ากับ 1 อันนี้ก็หมายเหตุไว้หน่อยนะคะว่าถ้าเรายอมรับสมมติฐานตัวไหน ก็ให้ยกมาเขียนอธิบาย อันก็คือตัวอย่างที่เราผ่านมาทั้งหมดเมื่อเช้านะคะ การทดสอบไคสแควร์เดี๋ยวเรามาดูหลักการของมันนิดนึงนะคะ การทดสอบไคสแควร์จะเป็นการทดสอบที่นำความถี่ของข้อมูลมาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นตัวความถี่นี้จะมีบทบาทมากนะคะในเรื่องการทดสอบไคสแควร์ ความถี่จะมี2ชนิดนะคะก็คือความถี่จากการสังเกตหรือเป็นความถี่จากการทดลองความถี่จากการสุ่มตัวอย่าง ก็ได้นะคะตรงนี้เราจะแทนด้วย O ความถี่จากการสังเกตจากการทดลองจากการสุ่มตัวอย่างตรงนี้จะแทนด้วย O ส่วนห้อย I ตรงนี้หมายถึงของข้อมูลพวกที่ I นะคะ ความถี่อีกอันหนึ่งก็คือความถี่ตามที่คาดหวังหรือเป็นความถี่ตามความเชื่อหรือเป็นความถี่ตามทฤษฎีก็ได้นะคะตัวนี้จะแทนด้วยสัญลักษณ์ E ห้อย I นะคะ งั้นหลักการของการทดสอบไคสแควร์ก็คือเอาความถี่2ชนิดนี้ก็คือ O กับ E มาวิเคราะห์ความแตกต่างมาดูความแตกต่างหลังจากหลักการตรงนี้ก็เลยนำไปประยุกต์ใช้ทดสอบได้หลายเรื่องนะคะแต่ที่เราจะเรียนก็คือเป็น2เรื่องต่อไปนี้นะคะก็คือการทดสอบภาวะสารูปสนิทดี Test for Goodness of Fit หรือ Goodness of Fit Test นะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะเรียนการทดสอบความเป็นอิสระของ2ตัวแปร ที่จริงการประยุกต์ใช้ มีมากกว่า2เรื่องที่เราเรียนตรงนี้นะคะงั้นเราก็จะเรียนเฉพาะ2เรื่องนี้นะคะ เวลาที่เรานำเครื่องมือทางสถิติไปใช้ ก็ให้ดูด้วยว่าเครื่องมือนั้นมันมีเงื่อนไขมีข้อสมมติอะไรมั่งนะคะต้องใช้ภายใต้เงื่อนไขหรือข้อสมมติตรงนั้นนะคะ ทีนี้การทดสอบไคสแควร์ตรงนี้มีเงื่อนไขอะไรมั่งมีข้อสมมติอะไรมั่งนะคะข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ แล้วก็สุ่มตัวอย่างมาจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบไหนก็ได้จะแจกแจงแบบปกติหรือแจกแจงอย่างอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจกับศัพท์3ตัวนี้ก่อนนะคะก็คือคำว่าตัวแปรค่าของตัวแปรหรือค่าข้อมูลแล้วก็ความถี่ ตัวแปรที่จริงเราเคยรู้จักเมื่อสัปดาห์แรกที่เรียนนะคะเพศ หมู่เลือดน้ำหนักอายุส่วนสูงล้วนเป็นตัวแปรทั้งนั้นนะคะ เพศเป็นตัวแปรค่าของตัวแปรค่าของตัวแปรเพศมีอะไรบ้างคะ ชายหญิง หมู่เลือดค่าของตัวแปรหมู่เลือดมีอะไรบ้าง O A B A B นะคะ เพศกับหมู่เลือดค่ามันเป็นตัวอักษรตัวหนังสือนั้นจัดเป็นตัวแปรเชิง คุณภาพนะคะส่วนน้ำหนัก50มั่ง55มั่งนะคะ60เป็นตัวเลขนั้นน้ำหนักเป็นตัวแปรเชิงปริมาณอันนี้เรารู้จักแล้วนะคะ คราวนี้เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลของตัวแปรเพศมานะคะสมมติว่าได้ใช้มา4ค่า จำนวนค่าของข้อมูลตรงนี้จะเรียกว่าเป็นความถี่นะคะ ส่วนเก็บค่าหญิงได้3ค่านั้นความถี่เป็นเท่าไหร่คะ3กรุ๊ป O สมมุติว่ามี4ค่านะคะนั้นความถี่เป็น4กรุ๊ป B 3ค่าความถี่เป็น3น้ำหนักไปเก็บข้อมูลน้ำหนัก60มี4ค่านั้นความถี่เป็น4อันความถี่ก็คือจำนวนค่าของข้อมูลคราวนี้ในการทดสอบไคสแควร์นะคะตัวความถี่เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทก็คือเอามาใช้คำนวณนั่นเองในสูตรนะคะเราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพที่เป็นตัวอักษรที่เป็นตัวหนังสือได้ เราไม่ได้เอาตัวหนังสือตรงนี้มาคำนวณสิ่งที่เรานำมาคำนวณก็คือความถี่ของค่าข้อมูลของตัวแปรนะคะอันตรงนี้เราจดเพิ่มเติมไว้นิดนึงในหนังสือไม่ได้ให้ไว้นะคะ ตัวแปรค่าตัวแปรแล้วก็ความถี่นะคะ เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบภาวะสารูปสนิทดีก่อนนะคะ Test for Goodness of Fit ตรงนี้ เราเคยได้ยินการทดสอบค่าเฉลี่ยสัดส่วนความแปรปรวนไปเมื่อเช้าอันชื่อมันก็บอกชัดว่าทดสอบอะไร ทดสอบภาวะสารูปสนิทดีชื่อแปลกๆใช้ทดสอบอะไร อันการทดสอบภาวะสารูปสนิทดีนะคะ ใช้ทดสอบการแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่เรากำลังพิจารณาว่ามันเป็นไปตาม ความถี่ที่เราคาดไว้ไหมเป็นไปตามความถี่ตามความเชื่อหรือเป็นไปตามความถี่ตามทฤษฎีไหมนะคะ อันนี้คือลักษณะการนำการทดสอบภาวะสารูปสนิทดีไปใช้มันก็คือไปใช้ทดสอบการแจกแจงความถี่ของข้อมูลนะคะ ขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานเหมือนเดิมนะคะก็คือขั้นตอนแรกเราจะต้องตั้งสมมติฐาน เนื่องจากเราจะทดสอบการแจกแจงความถี่นะคะเพราะฉะนั้น S0 เราก็จะตั้งว่าการแจกแจงความถี่ของข้อมูลที่เรากำลังพิจารณา ให้เป็นไปตามความถี่ที่เราคาดไว้นะคะหรือความถี่ตามความเชื่อหรือความถี่ตามทฤษฎีก็ได้ ส่วน H1 ก็เขียนตรงข้ามกับ S0 ก็แค่เติมคำว่าไม่เข้าไปนะคะไม่เป็นไปตามความถี่ที่คาดหวัง ตัวสถิติที่ใช้ในการทดสอบตัวไคสแควร์นั้นค่าวิกฤตต้องเปิดจากตารางไคสแควร์นะคะ สูตรการคำนวณนะคะก็คือซิกมา i เท่ากับ1ถึง k นี้วงเล็บของ oi ลบ ei ยกกำลังสองเอาค่า o กับ e ยกกำลังสองหาร ei นะคะ ตัวสถิติ t ที่เราเรียนมาตัวสถิติไคสแควร์ที่เราเรียนมาต้องคำนวณ degree of freedom เขาก็จะให้ degree of freedom มานะคะสำหรับสูตรตรงนี้ degree of freedom จะมีค่าเท่ากับ k ลบ1สัญลักษณ์เหล่านี้คืออะไรมั่งเดี๋ยวค่อยไปดูต่อนะคะ ขั้นตอนที่ 3กำหนดระดับนัยสำคัญอัลฟาจดก็จะให้มานะคะจุด01 จุด05มั่งจุด1มั่ง ตอนที่เราทดสอบค่าเฉลี่ยสัดส่วนแล้วก็ความแปรปรวนเมื่อเช้า บริเวณปฏิเสธอยู่หางซ้ายหางขวา เราต้องไปดูในเครื่องหมาย ดูเครื่องหมายใน H1 ใช่ไหมคะนี้กรณีการทดสอบไคสแควร์นะคะไม่ต้องดูเครื่องหมาย บริเวณปฏิเสธ S0 จะอยู่ปลายกราฟด้านขวาด้านเดียวนะคะเสมอ อันพื้นที่ตรงบริเวณปฏิเสธก็เหมือนเดิมมีค่าเท่ากับอัลฟาที่โจทย์ให้มานะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 4 ก็สรุปผล เอาค่าที่คำนวณได้จากตัวสถิติตรงนี้ ไปดูว่าตกบริเวณไหนนะคะ ค่าตัวแปรสุ่มไคสแควร์นะคะ ค่าจะไม่มีค่าลบนะคะดังนั้นตัวกราฟเนี่ยค่าก็จะเริ่มจาก0เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ต่างๆในสูตรตรงนี้นะคะ O มาจากคำว่า observe นะคะ ที่แปลว่าสังเกต observe frequency เอาอักษรตัวหน้ามาเป็นสัญลักษณ์นะคะ ความถี่จากการสังเกตจากการทดลองหรือจากการสุ่มตัวอย่าง เราจะแทนด้วย O ตัวนี้นะคะ ห้อย I ก็คือของข้อมูลพวกที่ I ส่วน E ตรงนี้มาจากคำว่า expected frequency นะคะ ความถี่ตามที่คาดหวัง หรือเป็นความถี่ตามความเชื่อ เป็นความถี่ตามทฤษฎี ก็แทนด้วย E นะคะ ความถี่ตามที่คาดหวังตรงนี้มีสูตรในการคำนวณนะคะก็คือเอา n คูณ p n คืออะไร n คือจำนวนความถี่ทั้งหมดนะคะ p เดี๋ยวก่อนดู k ก่อนนะคะ k ก็คือจำนวนพวกของข้อมูล ข้อมูลเรามีทั้งหมดกี่พวกนะคะแทนด้วย k ส่วน p ตรงนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต่ละพวกของข้อมูล หรือว่าสัดส่วนก็ได้นะคะสัดส่วนของข้อมูลแต่ละพวกก็ได้ ก่อนที่เราจะนำค่า O กับ E มาคำนวณลงสูตรตรงนี้ให้เราเช็คทุกครั้งนะคะว่าผลรวมของ O คือซิกมา O เนี่ย กับผลรวมของ E ซิกมา E ต้องเท่ากันคือเท่ากับความถี่ทั้งหมด ถ้าไม่เท่าก็ อาจจะแสดงว่าค่า e นี้เราคำนวณผิดนะคะก็ต้องไปเช็คค่า e ใหม่ เดี๋ยวเราเริ่มการทดสอบภาวะสารูปสนิทดีก่อนนะคะ ก็ไปดูสัก สองสามตัวอย่าง ดูตัวอย่างแรกนะคะ จากการวิจัยค้นพบเหล็กแข็งเป็นพิเศษโดยมีส่วนผสมของเหล็กนิกเกิลโวลแฟรมถ่านเป็น 5321 ทีนี้นักวิจัยต้องการทดสอบว่าเหล็กที่ผลิตออกมาของโรงงานจะมีคุณสมบัติตามที่ค้นพบไหมก็คือจะมีอัตราส่วนตามนี้ไหมอันนี้คือข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็สุ่มตัวอย่าง ก็คือสุ่มตัวอย่างเหล็กของโรงงานนะคะมาวิเคราะห์ปรากฏว่ามีส่วนผสมเป็น 4232 จงทดสอบว่าเหล็กมีคุณสมบัติตามมาตรฐานห้องวิจัยไหมพันข้อมูลจากตัวอย่างเนี่ยก็จะมาเป็นหลักฐานยืนยันนะคะว่าเหล็กของโรงงานเนี่ยจะเป็นไปตามนี้ไหมนะคะ การวิเคราะห์โจทย์เหมือนเดิมนะคะก็คือประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่าง ประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับประชากรเดี๋ยวอาจารย์ไป หน้าการสรุปการวิเคราะห์นิดนึง ไม่รู้ให้จด อีกห้องหนึ่งอาจจะจดไปแล้วนะคะ อันนี้เป็น สรุปหรือเทคนิคการวิเคราะห์โจทย์การทดสอบภาวะสารูปสนิทดีนะคะ จดกันไปหรือยัง จดหรือยัง อีกกลุ่มหนึ่งจดยังคะ จดแล้วนะ โอเคนะคะ การวิเคราะห์โจทย์การทดสอบภาวะสารรูปสนิทดีก็จะเหมือนกับการทดสอบค่าเฉลี่ยสัดส่วนแล้วก็ความแปรปรวนเมื่อเช้านะคะก็คือให้เราวิเคราะห์ว่าประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับประชากรประโยคไหนที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างก็เหมือนเดิมนะคะประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากรก็คือเป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อข้อสงสัยสิ่งที่เราอยากจะทดสอบซึ่งในประโยคของประชากรตรงนี้นะคะก็จะบอกถึงความถี่ตามความเชื่อหรือความถี่ตามที่เราคาดหวังไว้หรือความถี่ตามทฤษฎีก็คือให้ค่า e มันนั่นเองนะคะที่ต้องการทดสอบซึ่งตรงนี้เราจะไปตั้งสมมติฐานนะคะ S0 H1 ส่วนประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างก็จะเป็นประโยคที่เป็นการสุ่มตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะตรงนี้จะให้ความถี่ของข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาซึ่งอาจจะเป็นความถี่จากการสังเกตจากการสุ่มตัวอย่างจากการทดลองก็ได้ตรงนี้ก็แทนด้วย O นะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างจะเห็นว่าสุ่มตัวอย่างนะคะส่วนประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากรเป็นประโยคที่เป็นข้อสงสัยเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่เราอยากทดสอบตอนนี้เราอยากทดสอบว่าเหล็กของโรงงานมีคุณสมบัติเป็น5321ไหม อยากทดสอบตรงนี้ใช่ไหมคะ ในประโยคของตัวอย่างความถี่ตรงนี้อัตราส่วนตรงนี้ก็คือความถี่นะคะ ก็จะแทนด้วย O ไป ตรงนี้คือ O1 O2 O3 O4 ส่วนประโยคของประชากรความถี่ตรงนี้ก็คือความถี่ตามทฤษฎีตามความเชื่อตามที่คาดไว้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น E แทนด้วยสัญลักษณ์ E อันตัวนี้คือ E1 E2 E3 E4 คราวนี้เราก็ตั้งสมมติฐานนะคะ เราอยากทดสอบอะไรล่ะเราอยากทดสอบว่าเหล็กมีคุณสมบัติตามมาตรฐานห้องวิจัยไหมตัว S0 เราจะตั้งตาม E ก็คือความถี่ของข้อมูลที่เรากำลังพิจารณาให้เท่ากับความถี่ตามที่เราคาดไว้ตามความเชื่อตามทฤษฎีหลักการก็เหมือนเดิมนะคะ S0 เราจะใช้เท่ากับแต่เท่ากับตรงนี้เราก็เขียนว่าเป็นหรือเท่ากับนะคะ เหล็กของโรงงานมีส่วนผสมเป็น5321นี่ก็ตั้ง S0 นะคะตั้งตาม E ส่วน H1 ก็ตรงข้ามเติมคำว่าไม่เข้าไปไม่เป็น5321ได้ไหมคะ อันความถี่ตามความเชื่อที่เราสงสัยตรงนี้นะคะก็มาตั้งไว้ใน S0 H1 S0 จะบอกว่าเป็นก็คือเท่ากับนั่นเอง5321ทีนี้ก็ตรงข้ามนะคะ ส่วนค่า O กับ E ตรงนี้เดี๋ยวยกไปคำนวณนะคะยกไปคำนวณใส่สูตร ในเรื่องการทดสอบไคสแควร์นะคะหา O กับ E ให้เจอนะคะถ้าไม่เจอก็ไปใส่สูตรตัวสถิติไม่ได้นะคะอัน O กับ E หาให้เจอ ยก O กับ E ตรงนี้ไปคำนวณต่อนะคะ งั้นก่อนที่เราจะนำค่า O กับ E แต่ละคู่ตรงนี้มาคำนวณตามสูตรนะคะ ให้เราเช็คนิดนึงก่อนว่าผลรวมของ O 4บวก2บวก3บวก2ได้ 11 ใช่ไหมคะ เท่ากับผลรวมของ E ไหม เท่า 11 นั้นก็นำไปแทนค่าในสูตรได้เลยนะคะ คราวนี้ O กับ E แต่ละคู่ตรงนี้นะคะ จับยกมาแทนค่าตามนี้พันคู่แรก O เป็น 4 E เป็น 5 จับลบกันนะคะ4ลบ5ลบ1ยกกำลัง2ได้1พันยกกำลัง2แล้วค่าจะออกมาเป็นบวกเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังติดลบออกมาเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะคะ ตัวไคสแควร์ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือค่ามันจะเป็นจำนวนจริงบวกนะคะมันใครคำนวณออกมาติดลบก็ถือว่าคำนวณผิดนะคะ ส่วน e คือ 5 เป็นตัวหาร อันคู่ที่ 2 o 2 e 3ตัวเนี้ยนะคะ ก็จับลบกัน ยกกำลัง2ตัวหารคือ 3 คู่ที่ 3นะคะ3ลบ2ยกกำลัง2หาร e นะคะ2ลบ1ยกกำลัง2หาร e คือ1อันคำนวณแต่ละคู่ตรงนี้เสร็จจับบวกกัน ตรงนี้จะได้ 2.03 อันนี้คือค่าไคสแควร์ที่คำนวณได้หรือค่าสถิติที่คำนวณได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเราก็จะเอาค่านี้ไปดูว่ามันตกบริเวณไหน บริเวณปฏิเสธ S0 สำหรับการทดสอบไคสแควร์อยู่ด้านขวาด้านเดียวนะคะ ห่างขวาด้านเดียวนะคะ พื้นที่ตรงนี้มีค่าเท่ากับอัลฟาที่โจทย์ให้มา ด้านซ้ายก็คือบริเวณยอมรับ S0 นะคะ อันพื้นที่สีเขียวตรงนี้เท่ากับ 0.025 นะคะ คราวนี้ค่าวิกฤต เนื่องจากเราใช้ตัวสถิติไคสแควร์เพราะฉะนั้นค่าวิกฤตก็เปิดจากตารางไคสแควร์อันจะหาค่าไคสแควร์ได้ต้องรู้พื้นที่ทางซ้ายใช่ไหมคะ พื้นที่สีเขียวทางขวาเอาไป 0.025 เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็ 0.975 งั้นค่าไคสแควร์ตรงนี้ก็คือเป็นค่าที่พื้นที่ซ้าย 0.975 แล้วเราก็ไปที่ตารางไปดูตัวห้อย 0.975 นะคะ ส่วน degree of freedom นะคะ องศาความเป็นอิสระ ข้อมูลเรามีกี่พวก 4 เหล็ก นิกเกิล วุนแพม ถ่าน ตัวนี้เป็นค่าข้อมูลนะคะ ส่วนตรงนี้คือความถี่ของค่าข้อมูลเหล่านี้เราจะเห็นว่าข้อมูลเชิงคุณภาพตรงนี้เราไม่ได้เอาตัวนี้มาคำนวณถูกไหมตัวอักษรเรามาคำนวณไม่ได้ เราเอาตัวความถี่ของมันมาคำนวณนะคะงั้นข้อมูลมี 4 พวก k เป็น 4 มันก็4ลบ1ก่อน อันก็ไปที่ new เป็น 3 ก็โยงเข้าไปชนกันนะคะงั้นค่าไคสแควร์จากตารางคือ 9.35 ตรงนี้ก็คือค่าวิกฤตนะคะ ค่าที่เราคำนวณได้ 2.03 เป็นไงคะน้อยกว่าค่าวิกฤตคือ 9.35 งั้นค่า 2.03 อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะพออยู่ด้านซ้ายก็ตกบริเวณ ยอมรับ S0 ก็สรุปผลได้นะคะว่ายอมรับ S0 อัน S0 ที่เราเขียนไว้ยังไงก็ยกมาอธิบายก็คือว่าเหล็กของโรงงานมีส่วนผสมเป็น 5321 นะคะที่อัลฟา 0.025 แล้วก็ระบุ ระดับนัยสำคัญหรืออัลฟาที่เราใช้ทดสอบด้วย ตัวอย่างแรกตรงนี้ E ยังไม่ได้คำนวณจากสูตร NPI เพราะว่าที่เขาให้มาผลรวมของ O กับ E เท่ากันเราก็ยกไปคำนวณได้เลยนะคะคราวนี้ตัวอย่างถัดไปเดี๋ยวค่า E เราต้องคำนวณจากสูตร NPI นะคะ เราไปตัวอย่างที่2นะคะ หัวหน้าฝ่ายบุคคลของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะรายงานว่าพนักงานของบริษัทมักขาดงานในวันจันทร์มากเป็น2เท่าของวันอื่นๆอันนี้คือคำรายงานของหัวหน้าฝ่ายบุคคลก็คือเป็นความเชื่อของเขานะคะ ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่ก็ได้ก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อมาพิสูจน์ความเชื่อตรงนี้ จึงเก็บรวบรวมข้อมูลการขาดงานของพนักงานในช่วงระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาอันนี้ก็คือจำนวนผู้ขาดงานในแต่ละวัน จำนวนผู้ขาดงานทั้งหมด890คนนะคะ ประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างก็คือประโยคที่เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลตัวเนี้ยจากการสุ่มตัวอย่างหรือจากการทดลองนะคะก็เป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่าง ส่วนประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากรก็คือประโยคที่เป็นความเชื่อเป็นข้อสงสัยสิ่งที่เราอยากทดสอบเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้อยากทดสอบนะคะอันนี้ก็คือประโยคที่เกี่ยวข้องกับประชากร นั้นตัวความถี่หรือจำนวนผู้ขาดงานความถี่ของผู้ขาดงานตรงนี้นะคะก็คือ O ต่างๆตัวนี้ก็คือ O1 O2 O3 O4 นะคะ จนถึง O5 ถ้าเราเอาค่า O รวมเข้าด้วยกันก็คือความถี่ทั้งหมดตรงนี้ก็คือ N นะคะ890ตัวนี้คือ N ความถี่ทั้งหมด คราวนี้ในประโยคของประชากรความถี่ตามที่เป็นความเชื่อของหัวหน้าตรงนี้ก็คือความถี่ตามความเชื่อตรงนี้นะคะความถี่ตามทฤษฎีก็ได้หรือเป็นความถี่ตามที่คาดไว้ตรงนี้เราจะแทนด้วยตัว e แต่ว่า e ตรงนี้เราต้องคำนวณออกมานะคะ งั้นเดี๋ยวเราคำนวณ e ก่อนนะคะ E หรือความถี่ตามที่คาดหวังหรือจำนวนผู้ขาดงานตามที่คาดหวัง ความถี่ของผู้ขาดงานตามที่คาดไว้ว่าเป็น2เท่าตรงนี้ ส่วนในการคำนวณ EI ก็คือ NPI นะคะ N คือความถี่ทั้งหมด 890 พัน N รู้แล้วเท่าไหร่ คราวนี้ P คือความน่าจะเป็นที่พนักงานจะขาดงานในแต่ละวัน P1 ก็คือความน่าจะเป็นที่พนักงานจะขาดงานในวันจันทร์ P2 ความน่าจะเป็นที่พนักงานจะขาดงานในวันอังคาร ตรงนี้เราจะหาได้ยังไงนะคะ มันก็หาจากตรงความเชื่อความถี่ตามที่คาดหวังที่เป็นความเชื่อตรงนี้นะคะ เอามาตีความ ถ้าจำนวนพนักงานขาดงานในวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์1คน วันจันทร์ขาดกี่คนตามความเชื่อตรงนี้2นะคะ ตรงนี้เราเขียนออกมาเป็นอัตราส่วน ทำอัตราส่วนตรงนี้ให้เป็นสัดส่วนได้ไหมคะ อัตราส่วนนี้บวกเข้าด้วยกันทั้งหมดได้6ใช่ไหม2บวก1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 ตัวนี้นะคะ คือส่วนทั้งหมดเป็น6ส่วน อันนี้ขาดงานในวันจันทร์2ใน6ส่วน ตัวนี้ก็คือสัดส่วนที่พนักงานขาดงานในวันจันทร์2ส่วน6ก็คือความน่าจะเป็นใช้เป็นค่าความน่าจะเป็นได้ มันก็คือความน่าจะเป็นที่พนักงานขาดงานในวันจันทร์นั่นเอง ตัวนี้ก็คือ P1 แทนด้วย P1 นะคะ ส่วน P2 เท่าไหร่คะ สัดส่วนที่พนักงานขาดงานในวันอังคาร1ส่วน6 P2 P3 P4 P5 เท่ากันไหม เท่ากันนะคะ1ส่วน6หมด เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์ขอแทรกนิดนึง สมมุติว่า หัวหน้ามีความเชื่อว่าพนักงานขาดงานในแต่ละวันไม่ต่างกันล่ะ P เป็นเท่าไหร่คะ1ส่วน5นะคะ วันจันทร์ก็เป็น1รวมเข้าด้วยกันส่วนทั้งหมด5ส่วน P1 ถึง P5 ก็1ส่วน5นะคะ อันตรงนี้ก็แล้วแต่โจทย์แล้วแต่ความเชื่อนะคะ คราวนี้เราก็คำนวณ E1 ได้ตามสูตรนะคะ E1 ก็คือ N คูณ P1 N 890 นะคะ P1 คือ2ส่วน6ตัวเนี้ย งั้นค่าที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็น 296.7 งั้น จำนวนผู้ขาดงานตามที่คาดไว้ในวันจันทร์จะเท่านี้ 296.7 คนนะคะ ส่วน E2 ก็ N คูณ P2 นะคะ 890 คูณ1ส่วน6อันตรงนี้จะได้เท่ากับ 148.3 E2 E3 E4 E5 เท่ากันนะคะ เพราะว่าค่า P มันเท่ากัน ทีนี้อาจารย์ไม่ได้เขียนเราเขียนเท่ากับ E3 เท่ากับ E4 เท่ากับ E5 ด้วยนะคะ ก่อนเอาค่า O กับ E ไปคำนวณลงสูตรต้องเช็คว่าไงคะ ค่า E ที่เราคำนวณได้รวมเข้าด้วยกันต้องได้เท่ากับความถี่ทั้งหมด ต้องได้เท่ากับ 890 นะคะตรงนี้ มันถ้าเรารวมแล้ว ห่างจากความถี่ทั้งหมดไปเยอะๆก็แสดงว่าเราอาจจะคำนวณค่า E ผิดต้องเช็คใหม่นะคะ คาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะบางทีค่า E มันเป็นทศนิยมรวมแล้วมันอาจจะคาดเคลื่อนไปนะคะ S0 H1 เขียนเองได้ไหม S0 เขียนว่าไงเราอยากทดสอบอะไรเนี่ยเราอยากทดสอบว่าพนักงานขาดงานในวันจันทร์เป็น2เท่าของวันอื่นๆไหมอัน S0 เราเขียนว่าไงดีคะ ก็ลอกตรงนี้ไปนะคะพนักงานขาดงานในวันจันทร์เราก็บอกว่าเป็น2เท่าของวันอื่นๆใช่ไหมคะส่วน H1 ก็บอกว่าไม่เป็นลองเขียนเองนะคะเสร็จแล้วคำนวณตัวสถิติให้อาจารย์ด้วย O กับ E 5 คู่เนี่ยจับลบกันยกกำลัง2หาร E ลองคำนวณต่อนะคะ เป็นไง S0 เราก็ตั้งตาม E นะคะว่าความถี่หรือ